ก็คือไม่ยอมรับว่าจริงๆแล้วมึงคันไง คิดถึงได้ครับท่าน
ไม่ใช่อยู่ดีกลับมาก็ด่าด่าด่าเราอย่างเดียว Welcome to พี
Welcome to P Pim Channel.
พิม Channel สวัสดีค่ะพบกับบุมกระบ่องนะคะใน recap เพลง Love You
Love you, love you,
จริงๆคือ
la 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 love you.
จริงๆคือเขามีสองเวอร์ชันนะคะ เพลง Love You กับเพลง
Fuck you, fuck you แต่เขาไม่ได้เขียนว่า
แต่มัน
fuck you อ่ะเขาเขียนว่า
F U F U
F U E F F มันเป็นคำย่อจาก
เราก็ไม่รู้
fuck เหรอ เพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะว่าเห็นใน word ของ Reverb ก็มีคำเนี้ย
อ่า
F U เนี่ย
เอ็ม วี ก่อนหว่องรู้ว่าบุมชอบ เอ็ม วี แนวนี้ ก็มันสบายตามัน
เราก็ชอบแนวนี้อืม
อืม หมายถึงสาวๆสิ
เปล่าหมายถึงขาวๆเนี่ยแหละ
ไม่ขาวๆอะไร
ค่ะขาวๆกินคลีน เออ
แม่
ที่เราก็จะให้เราเป็นคนแบบนั้นอย่างเดียวเลย เราไม่ใช่อยู่แล้ว
เหนื่อย
เพราะว่าเราน่ะ fuck you
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ Love You อันนี้
fuck
Love You อันนี้
อ๋อโอเค
Love You คนคนละเวอร์ชันกันนะคะใจเย็น
โอเค ก็ใครอยากฟังอีกเวอร์ชันหนึ่งก็อยู่ในช่องเขานะ ก็ไปฟังกันได้นะ
ใช่ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือ เอ็ม วี เขาเนี่ย เสื้อผ้าเขาก็สบายตา พื้นหลังก็คือสบายตา
Yes.
เป็นภาพบุ้มชอบแบบเนี้ยว่องทำให้หน่อยดี ทำคลิปแบบใหม่ให้หน่อยดี
เออได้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 สบายเราทำได้สบายสบายจะทำอะไรจะทำอะไร
<laughs> น่ารักอ่ะ เฮ้ยแต่ว่านี่นี่เออ
ร้องได้อะกูร้องได้
ใช่ นี่คือฟังรอบเดียวติดนะเนี่ย
นี่ฟังไปรอบเดียวเนี่ย
เหมือน wipwap อะที่แบบเหมือนท่อนติดหูอะ
คือเอาจริงนะนานๆแบบผมมาฟังเพลงแบบนี้บ้างก็มันก็ล้างหูไปนะเพราะปกติเนี่ยในหัวผมจะมีแต่แบบลามหยาบๆแบบแรงๆไม่ก็ชีวิตชีวิต
ใช่
dark ๆอะไรอย่างเงี้ยเดือดเดือดแต่อันนี้ก็เปลี่ยนเลยเป็น
ฟังแบบ
rap แบบเมโลดี้หวานๆเจี๊ยบๆเลย
ควรฟังแบบนี้ไว้บ้างนะคะ จะได้เป็นคนโรแมนติกบ้าง
อ๋อครับได้ครับได้ครับท่าน
ไม่ใช่อยู่ดีกลับมาก็ด่าด่าด่าเราอย่างเดียว
เราไม่เคยทำ
<laughs>
มีแต่ชอบว่าโดนด่าหอยหลอด
ไม่จริง
ฮะอ่ามาดูเนื้อเพลงกันหน่อยดีกว่า But I'm alright but I'm alright แบบพี่เบิร์ดสบายสบาย
<laughs> จะทำอะไร จะทำอะไร
<laughs> เอ้ยเราชอบนะ But I'm alright คือเราแบบว่าโอเคกูโอเคแบบพี่เบิร์ดคือสบายสบายจะทำอะไรก็ขอให้เธอนะไปสบายอ๋อหมายถึงว่าเลิกกันเหรอเออเลิกกันก็ไม่เป็นไรแต่ว่ากูอ่ะแค่อยากจะบอกว่า
สบายสบายสุขใจ อ่าอ่า
love you นะ I wanna love you right now ก็คือกูก็รักมึงอ่ะตอนนี้กูก็ยังรักมึงกูต้องการจะรักมึงตัดความสัมพันธ์มึงก็พอท่อนนี้ท่อนน้องกัสใช่ไหม
อืมอืม ใช่ ใช่ ตัดความสัมพันธ์กันก็พอ I'm too cool for you รู้เอาไว้ไม่โม้หรอก ตอนเธอจากไปเหมือนเกิดใหม่วัยละอ่อน สักพักร้องไห้อย่างกับหมาเรียกหมามามาให้กอด ก็นั่นแหละค่ะ แต่ตอนเธอไปก็แบบ อืม กูจะได้แบบกูโสดแล้ว จะได้มีสาวๆเข้ามา
อืม อ๋อเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกรอบ
อ่าสิบสี่อีกครั้ง
ชีวิตโสดอะไรอย่างงี้
หลังจากที่เธอไปปุ๊บ แม่เขาเรียกออกมาเลย
คือตอนแรกเท่อยู่เลยบอกบอกว่า I'm too cool for you คือกูเท่เกินไปสำหรับเธอเราอะดีเกินไปเท่เกินไปรู้เอาไว้เนี่ยกูไม่ได้โม้นะแม่งมึงอะโม้อยู่
เออ อืม เมออยู่ ใช่ข่มใจตัวเองสู้ใจตัวเองอยู่
<laughs> พอ พอสุด สุดท้ายก็คือไปเรียกมาม้ามาให้กอดคือผู้ชายกับผู้หญิงเว้ยเวลาเลิกกันอะช่วงแรกๆอะผู้ชายจะแบบหลั่นล้าสัตว์เล่นเกมใช้ชีวิตออกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นแบบชิลมาก
อืม
แต่ผู้หญิงอะแรกๆคือจะแบบเสียใจเยอะเว้ยจะพร่ำเพอเยอะแต่พอผ่านไปสักเดือนหนึ่งนะกลับกัน
ใช่ ใช่ มีผัวใหม่เลยผู้หญิง
คือผู้ชายพอผ่านไปเดือนหนึ่งจริงด้วยมันจะเริ่มรู้สึกแบบไอ้เหี้ยทนไม่ได้มันเหมือนเพิ่งรู้ตัวเว้ยผู้ชายมันจะรู้ตัวช้าเหมือนแบบ
ขาดอะไรไป
Yes.
อยากได้อะอยากได้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยมันชีวิตมันไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้กว่าจะรู้ตัวก็ผ่านไปเป็นเดือนหอยรอด
อืม เป็นไงบ้างเคยไหม
ก็เคยดิไม่เคยจะพูดเหรอ
อ้าวเธอรักคนอื่นมากกว่าเราอีกเหรอ
ฮะ ไม่มีอ่ะเราไม่เคยเจอแบบนั้นกับเธอเพราะว่าเรายังไม่เคยเลิกกับเธอทำไมหรือจะลองไหม
ไม่ เอาก็ได้นะอ่าพูดเองนะ
ฮะ ไม่เป็นไรอ่ะอ่านเนื้อเพลงต่อ
<laughs> โคตรมี feel อยากทำเพลง แต่ก็เผลอไปทักแก แต่ก็บอกเสมอ I fine by the way ความรู้สึกตอนนั้นอยากจะกลั่นกรองออกมาแล้วออกมาเป็นเพลงอะ
อ๋อเออแล้วก็พอพอทำปุ๊บก็ทนไม่ไหวต้องทักไปอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทนไม่ว่าอืมเป็นไงบ้างสบายดีไหม
แต่โทรไปก็บอกว่ากูก็ I'm fine กูสบายไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้แต่จริงๆอ่ะในใจนี่เละเทะอยู่นะครับ
อ่าสบายดี ฉันไม่ทันได้สังเกตหลังจากที่ได้ unfriend เธอตั้งคบกับใครผู้ใดใครมาแทนนี่
อืมก็นี่ไงผู้หญิงมีคนใหม่แล้ว
เห็นไหม She don't remember my name อื
เจ็บเลยจึกเลย
ม
จำชื่อฉันไม่ได้แล้วเธอเคย
ไม่ใช่
call กับฉันยาวไปยัน ไฟว์ เอ เอ็มตีห้าและมันผิดที่ฉันดันเผลอคิดไปเองอ้อนวอนเธอกลับมาสักนิดสงสัยต้อง
<laughs> ตีห้า
heal myself ก็คือรักษาตัวเอง
เฮล
my myself by myself ถ้าเขาไม่ได้จะกลับมาอย่าถามหาอย่าลังเล Please don't kill my vibe kill my vibe vibe มันคือแบบว่าอธิบายไงดีว่า vibe vibe มันคือ vibration อ่ะมันคือการสั่นสะเทือนอ่ะเพลงที่แบบ
อืม
vibe ดีๆมันก็จะมีแบบส่งมาหาเราได้อะไรเงี้ยเนี่ยคือ vibe ดีอะไรเงี้ยอย่า
อืมอืม
kill my vibe ก็น่าจะเหมือนแบบว่าอย่ามาทำลายความรู้สึกดีๆอะไรงี้ไหม
ที่มีให้อย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะนะเราไม่ไม่แน่ใจน่าจะหมายความว่าแบบนี้ Please don't waste my time อย่ามาทำให้ฉันเสียเวลาอืมให้เธอไปสบาย bye bye go away ไป
ตอนน้องกัดร้องอ่ะน้องร้องดีนะ
เรารู้สึกว่าจังหวะเขามันแบบว่ามันโป๊ะโป๊ะแล้วมันก็มีคาเบตข้างในตึ๊ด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 โป๊ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ ใช่ใช่พอฟังแล้วมันไม่ได้แบบเป็นจังหวะเดียวอ่ะพอพอฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออน้องเขาร้องได้แบบเหมือนหลายแบบนะนะคะปัญญา
ปัญญานี่ก็ ตอนนี้ชีวิตดีดีแบบว่าโคตรจะ chilling เนี่ยปากดีทุกคน
ปากด
ปากีดีทุกคนตั้งแต่เธอไป you know my money keep coming คือตั้งแต่เธอไปเธอก็รู้ว่าเงินฉัน
เก็บได้เยอะเหรอ
มีมากขึ้นเนี่ยเหมือนตอนอยู่กับเธอก็เปลืองต้องเปย์อะไรอย่างงี้ป่ะ
เป เป <laughs> ก็ดูหนังดูคนเดียวเดินเดอะมอลล์เดินคนเดียวทำอาหารกินคนเดียวก็ถ้าไปง้อมันก็ไม่เลียวดิเออ
เออเท่
คือเขาเรียกว่าอะไรหยั่งเชิงตัวเอง
เรียกว่าฟอร์มเดอะมอลล์นี่เดอะมอลล์บางแคแน่เลยเพราะว่าแก๊งหยาบอยู่บางแค
พร้อมจัด อ๋อ not gonna kill me not gonna feel it
อย่าฆ่าฉันอย่ารู้สึกถึงมันอย่าไปรู้สึกแบบนั้นอีกอะไรอย่างนี้ไหม
จะไปไหนก็ไปเรื่องของเธอฉันไม่มีสิทธิ์เธอบอกว่า love me แล้วเธอก็ leave me เออ
โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ได้อยู่นะคือบอกว่ารักแล้วก็ทิ้งกันไปจริงๆแล้วอ่ะเธอมาบอกว่ารักแล้วก็มาทิ้งกันไปอะไรเงี้ยมันอยู่ในเพลงทั่วๆไปเลยเนาะแต่พอเราร้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วเป็นอันนี้เรารู้สึกแบบมันมันเฟี้ยวดีนะ
ใช่แล้วมันเป็น
จริงๆความหมายมันเหมือนเพลงทั่วไปเลยมาบอกรักแล้วก็ทิ้งไปแต่พอมาร้องว่าเธอบอกว่า
อืม
love me แล้วเธอก็ leave me คือมันมันเล่นคำ
อืม
love กับ leave แล้วก็สัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่อันที่จริงก็ยังคิดถึงเธอทุกเวลาแค่ใจมันสั่งให้ปากไม่บอกไม่พูดไปตั้งแต่วันที่เธอทิ้งเหมือนกับว่าหัวใจฉันมันกำลังสับสนมึนงงและวุ่นวายก็นี่นะคะก็คือความปากดี
Yes.
จริงๆก็เล่าความรู้สึกอะนะตอนผู้หญิงทิ้ง
แล้วความรู้สึก
Reverb Reverb River B
รีเวอร์บีก็เธอน่ะมันนางร้ายจะไปไม่สนใจหรอกก็ฉันน่ะมันไม่มายหาได้อีกเป็นกระสอบนี่อันนี้อันนี้
ขิงทุกคนเลยเปิดมา
ขิงเก่ง
พอแล้วพอแบบท้ายๆ verse ก็จะแบบแบบโอ้โหเซ็งเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมบอกแล้วผู้ชายมันรู้ตัวช้ากว่าจะรู้ตัวได้ก็หมด
เอาละ
verse แล้ว
ทำเป็นอ้างโน่นอ้างนี่แล้วก็อ้างนั่นแต่ก็ดันไม่อ้างว่าตัวเธอคันคอยหาที่เกาเอออยากให้เพลาลงซะมั่งเดี๋ยวเธอจะไปก่อนวัยอันควรอันนี้ก็คือด่าเหมือนกันนะคะ
อืม คนอื่นคนอื่นยัง soft ๆเนี่ยอันนี้มาเจ็บเหมือนกันนะ
ใช่อย่างฉันเนี่ยหาได้เป็นอีกกระสอบแล้วเธอเนี่ยอ้างนู่นอ้างนี่ใช่ไหม
ก็คือไม่ยอมรับว่าจริงๆแล้วมึงคัน
คอยหาที่เกาต้องใช้คาลามายอะไรอย่างเงี้ย
Good luck baby โชคดีนะที่รัก ก็เธอไม่ต้องมาชวนหลังจากนี้ขออย่ามาคร่ำครวญ Let's party ขอเลี้ยงส่งแม่นางนวลโอ้โหยังแค่จัดปาร์ตี้เลี้ยงส่งให้เขาอีกเหรอ หรือปาร์ตี้กันเองหรือเปล่าปาร์ตี้กันเองกับเพื่อนๆแบบเลี้ยง
ดู สปอ แบบโสดแล้ว
เออโสดแล้วแบบเลี้ยงส่งเลี้ยงส่งแม่นางนวลออกไปก็คือเลี้ยงส่งผู้หญิงคนนี้
ก็เสียแรงที่ทุ่มเท but you know I don't care I'm alright I'm okay ถ้าเธอจะไปฉันก็ไม่ลังคนจะไปแม้จะห้ามยังไงทำอย่างไรเธอคงไม่ฟังโชคดีกับเขามารับกรรมต่อ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยใครได้เธอไปก็แบบคือคือ
ประชดประชันเก่ง
เออคือโชคร้ายอ่ะโคตรปากดีเลยตัวเองก็อยากจะได้เขากลับมานั่นแหละ
ปากดี
เขาจะรู้บ้างไหมว่าเธอน่ะมีนอโอ้โห reverb นี่มาแบบ
รีเวิร์
แต่ว่ามันก็ดู soft นะพอเป็นเมโลดี้มันเออโอ้โหดู
เป็นเมโลดี้แบบอื
soft เลยพอเป็นเมโลดี้เป็นเพลงเนี้ย
ม ใครจะเอาก็เอาไปแต่ว่าฉันขอหนีก่อนแต่ก็ไม่วายจะเข้าไปส่งเธอ
นี่ไงมาละพอท้าย verse เอาเอานี่ละทั้งสามคนเสียหมาท้าย verse ตลอด
รู้บ้างไหมฉันพร่ำเพ้อนอนฉันนอนยังละเมอคิดถึงเธอทุกนาทียังมีรูปเธออยู่ใน ไอ จี ให้รู้ภายในคำว่า fuck you
F U
อุ๊ยเราพูดออกมาทำไมวะ
<laughs>
fuck you เอ้ยโอ๊ย ขอโทษขอโทษเราจะพูดว่าภายในคำว่า
เนี่ย ก็
for you
อ่า for you อะไร
F U คือ for you ไม่ใช่ fuck you ไง
มันจะแปลว่า for you ได้ยังไงอะให้เขาด้วยเป็น เอฟ ทู
but you
but you เอฟ ทู ก็คือ fuck two ก็คือให้เขาเนี่ยได้ด้วย but you know love you เธอรู้ไหมว่ายังรักเธออยู่ คือทำไมอ่ะทำไมสุดท้ายต้องเสียหมากันทุกคนเลย ปากดีปากดีแรกๆอ่ะ สุดท้ายเหมือนออกไปข้างนอกไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบว่าเฮียกูสบายเฮียแม่งพอกลับมาถึงบ้านอยู่คนเดียวก็แบบเปิดเพลงเศร้าแล้วก็ คิดถึง
วงวานอ่ะโรคอกหักเนี่ยจะเป็นไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายร้องไห้เสียใจมุ่งมั่นมุมานะอะไรก็ไม่รู้เขาเป็นไบโพล่ากัน
คืออยู่อยู่ผู้ชายอยู่ต่อหน้าคนอื่นมันต้องฟอร์มไงเราต้องแข็งแกร่งเข้มแข็งเพราะเราเป็นผู้ชายไงแต่ว่าพอถึงเวลาที่อ่อนแอเราก็
อืม
sensitive เหมือนกันเข้าใจไหมครับว่าผู้ชายก็มีหัวใจ
บอกเราทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกอดทำไมเนี่ยกอดทำไมเนี่ย
ไม่ได้กอ
กอดทำไมเนี่ยโอ้โห
ด เพลงนี้นะคะเป็นเพลงอกหักแล้วก็แบบว่าผู้หญิงสุดท้ายก็ซึมเศร้าเป็นเรื่องซึมเศร้าต่อนะคะเพิ่มเพ้อถึงผู้หญิงต่อนะทุกคนเลยเป็นนะคะในนี้ก็น่าจะมีแค่ปอคนเดียวที่มีความสุขอยู่คนเดียว
อ๋อ เออจริง
แล้วเขาแบบส สบายๆเป็นแบบพี่เบิร์ด
แต่เราจริงๆเราชอบฮุกเพลงนี้มากเลยนะเรารู้สึกว่ามันมันร้องได้มันร้อง่ได้แล้วก็มันเพราะคือเมโลดี้มันสวยอะ
ใช เขาเก่งนะที่สามารถร้องออกมาคำให้แบบทุกคนจำได้ขนาดเราฟังเพลงเดียว
จริง
but I'm alright but I'm alright ยังจะร้องได้เลยอะไรเงี้ย
คือการที่จะคิดฮุกออกมาให้มันเป็นไวรัลได้หรืออะไรเงี้ยให้มันเพราะให้มันติดหูได้มันยากเหมือนกันนะก็
ใช่
Yes.
เพลงนี้ครับไปฟังกันเยอะๆนะทุกคน่ในช่อง
ใช
Mindset Mob นะครับผมไปดูกันให้ถึงล้าน
ใช่เอาเหมือน wipwap เลยสองร้อยสามสิบล้านแล้วค่ะ wipwap
เข้าไปฟังกันบางทีก็ลองพักจากผมรู้แหละว่าช่องเราเนี่ยทุกคนสายเดือดกันหมดแหละสายเดือดสายชีวิตสายแบบ hiphop แน่นอนอ่ะแต่ว่าก็บางบางทีเราก็ฟังอะไรให้มันสบายสบายบ้างอย่าแบบเดี๋ยวมันจะซีเรียสเกินไปนะเปลี่ยน feel บ้างลองเปิดใจฟังอะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็เราก็อาจจะเจอเอานู่นเอานี่มาผสมรวมกันอาจจะได้แนวทางใหม่ๆนะสำหรับคนที่ทำเพลง
ถูกต้องค่ะ
Yes.
ลองดูนะครับไปดูกันเยอะๆครับแล้วก็กด
ใช่
subscribe ให้เราด้วยนะทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับ
ทำไมไม่เอาไลค์ด้วยนะครับ
เพราะว่าเรา love you love you
Love you <laughs> อย่าลืมนะคะไปฟังเพลงเขากันเยอะๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบา
love you
ย แบวมากเลยอ่ะ
<laughs>